เรื่องราวของแขกรับเชิญพิเศษของเราวันนี้นะครับท่านเป็นผู้ที่มีปัญหาเรื่องของกระดูกผิดรูปนะครับแล้วก็ยังไปกดทับเส้นประสาทด้วยต่อมาจะดูแลสุขภาพอย่างไรและวันนี้สุขภาพของท่านเป็นอย่างไรบ้างเราจะได้พูดคุยกับคุณธนพงศ์มีทองครับสวัสดีครับคุณธนพงศ์ครับ
สวัสดีครับ
เคยมีปัญหาเรื่องของกระดูกผิดรูป
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นเมื่อไหร่ยังไงฮะ
เมื่อ 20 ปีที่แล้วตอนเป็นวัยรุ่นนะฮะผมตกจากที่สูง ตกมาแล้วก็ ไม่ได้รักษาเพราะว่าเราไม่ได้รู้สึกอะไร
ตอนนั้นคือขึ้นไปเล่นปีนป่ายทั่วไป
ก็ประมาณนั้นนะครับ
อ๋อฮะแล้วหล่นมายังไงฮะ
ครับ หล่นลงมาคือตะแคงลงมาเลยฮะ สูงระยะประมาณ น่าจะประมาณเมตร 20ประมาณนั้นนะครับ
ก็ถือว่าพอเอาการแต่ด้วยความที่ยังเป็นเด็กวัยรุ่น
พอการ เป็นวัยรุ่นตอนนั้นก็อายุประมาณ20อะครับมันก็ เราไม่รู้สึกอะไร
ไม่เจ็บไม่อะไร
ไม่เจ็บอะครับก็ คือเวลาคนเรามันฟิตอะร่างกายแข็งแรงเนี่ย
ไม่หักไม่แตก
ไม่หักไม่แตกไม่ได้อะไรเลย
ก็ไม่ได้ไปหาหมอ
ไม่ได้หาหมอครับ
อ้าวแล้วก็
แล้วผิดรูปตลอดพออายุเยอะเข้านะครับก็มีปัญหาเริ่มแรกเลยก็คือปวดหลัง
แต่ไม่รู้ตัวว่าผิดรูปมาโดยตลอด
ไม่ทราบครับ
อ่าฮะแต่มีอาการปวดหลังมาตลอด
แล้วก็ คือผิดรูปไม่เป็นไรไงฮะผมไปเล่นพวกออกกำลังกายหนัก พวกวิ่งมาราธอน
อืม
วิ่งมินิมาราธอนขี่จักรยานคือกีฬาแรงๆอะครับผมไปเล่นพวกกีฬาแรงๆแล้วก็
อืม อืม extreme เลย
มันก็เลยมีปัญหามาโดยตลอดแล้วก็ปวดหลัง ก็จะนวดบ่อยมากนวดประคบนวดอะไรเงี้ยบ่อยจนกระทั่ง ล่าสุดก่อนที่จะรู้ว่าเป็นเนี่ยนะฮะ อาการผมหนักจนกระทั่ง มีคลื่นไส้อาเจียน
ฮะ
นะครับแล้วก็หลับ ขับรถอยู่เนี่ยนะหลับไปเฉยเลย หลับเลยฮะ
ไม่ใช่เพราะอดนอนไม่ใช่เพราะง่วงหรือเพลีย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
อยู่ดีๆก็หลับ
หลับครับ
อุ้ย
หลับเอาเป็นว่ารถผมไม่ชนรถคันหน้าน่ะ พอหลับ
ขณะที่หลับไม่รู้ตัวเลย
ผมขับรถไปโรงพยาบาลเนี่ยฮะ ไปโรง
กำลังจะไปโรงพยาบาล
กำลังไปโรงพยาบาลเพราะว่าปวดหัวมากแล้วก็เหมือนกับว่าเพิ่งมารู้ตอนหลังว่าอาการที่เป็นเนี่ย หมอเขาบอกว่าเป็นการชัตดาวน์ของร่างกายเพราะว่าร่างกายผิดปกติ
อืม อย่างแรง
อย่างแรงครับก็คือหลับ
อืม
รถชะลอแล้วชะลอเหมือนว่ารถมีติดไฟแดงผมเริ่มชะลอรถ
ครับ อืม
ใช่ไหมครับชะลอเสร็จปั๊บเนี่ยคือเราหลับเลยแล้วรถก็ไหลไปชนรถคันหน้า
โอ
แล้วก็คนก็มาปลุก
้ ตอนนั้นถึงเพิ่งจะได้เริ่มรู้ว่า
ยังครับผมก็ไปหาหมอปกติหมอกระดูกแล้วก็เขาก็ใช้วิธีทำอัลตราซาวด์
ครับ
ก็ ทำเนี่ยแล้วก็
ก็สแกนดูแหละ
ทำกายภาพบำบัด ทำกายภาพบำบัดทำอะไรก็ยังไม่รู้เรื่องนะแล้วก็ให้เขาเรียกอะไรนะที่มอร์ฟีนนะ
อ๋อ
แล้วก็หลับเขามองว่าผมพักผ่อนไม่เพียงพอ
ตอนนั้นหมอสันนิษฐานอย่างนั้น
ประมาณนั้นนะครับก็พอรู้ว่า
แต่สแกนหรือว่าอัลตราซาวด์เราไม่เห็นความผิดปกติของกระดูก
ไม่อะครับ
ยังไม่เห็น
จนกระทั่ง ผมไป มีคนแนะนำว่าลองไปหาแพทย์ทางเลือกซึ่งเป็น chiropractic
พวกจัดกระดูก
ใช่ครับผมก็ไปแล้วก็ทาง
อืม
chiropractic เนี่ยหมอเขาก็จับเสร็จแล้วก็ไปเอ็กซเรย์เนี่ยในจุด
ครับ
ที่คาดว่ามันจะเกิดเหตุ
คือพี่ปวดเนี่ยปวดตรงไหนที่บอกปวดหลังคือ
ปวดหัวปวดหลัง
อ๋อคือจากศีรษะแล้วก็มาที่บ่า
ปวดหมดทั้งตัวแล้วครับตั้งแต่หัวยันก้นกบ
ก็คือพูดง่ายๆไอ้ที่ผิดรูปที่เราคุยกันมาเนี่ยก็คือกระดูกสันหลังเลย
ครับ ถูกครับ
โอ้
กระดูกผิดรูป
แล้วก็ไปกดทับเส้นประสาทด้วย
ใช่ครับไปกดทับเส้นประสาท
ทำให้เกิดอาการที่ว่าปวดหัวมีชาไหม
ครับ มีครับ
มีชาปนด้วย
มีชาปนด้วย
อ๋อ
ผมก็ พอไปเอ็กซเรย์เนี่ยเห็นชัดเลยว่ากระดูกผิดยังไงบ้าง
ครับ
กระดูกมันเอียงไปข้างหนึ่ง หมดเลยฮะสะโพกมันเอียงหมดเลยฮะ
คือพูดง่ายๆโครงของร่างกายเราอะผิดรูป
ครับ ผิดรูปโครงกระดูกผิดรูป
ทุกอย่างมันก็ต้องผิดหมดเลย
ใช่ครับด้วยความที่โดยอาชีพผมเป็นสื่อมวลชนใช่ไหมฮะเป็นคนชอบถาม
ครับ
และเป็นคนชอบศึกษาเรื่องสุขภาพ
อืม ครับ
ผมก็ถามทุกอย่างจนกระทั่งหมอเนี่ยเล่าให้ฟังว่าโครงสร้างของร่างกายเรามีกระดูกสันหลัง แล้วก็มีเส้นประสาทจากเนี่ยศีรษะลงมานะครับแล้วมันก็กระจายไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย
อืม อ่าใช่ ครับ
เวลากระดูกมันผิดรูปเนี่ยมันจะไปทับกับเส้นประสาทอะไรบ้างก็อธิบายเลยว่ากระดูกข้อนี้ไปทับเส้นประสาทตรงนี้จะเป็นเบาหวานตรงนี้เป็นโรคหัวใจ
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
ตรงนี้เป็นอะไรคือเป็นอะไรเยอะแยะมากซึ่งเป็นผลมาจากกระดูกยกตัวอย่างง่ายนะครับผมจะเป็นเจ็บคอบ่อย
อ๋อ
ผมก็ไม่ทราบผมก็นึกว่าผมเจ็บคอร้อนใน
ใช้เสียง อ่า
แต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยความจริงไม่ใช่มันเกิดจากการกระดูกมันไปทับเส้นประสาทบางเส้นเจ็บคอ
อืม
จนกระทั่งผมก็ไปหา chiropractic เนี่ยเขาบอกเจ็บคอใช่ไหมเขาจับผมแป๊บเดียวหายไม่ต้องหาหมอไม่ต้องกินยาแก้อักเสบเลยฮะ
ก็คือจัดกระดูก ให้ใหม่ให้เข้ารูปว่าอย่างนั้น
หาย ให้เข้ารูปครับหาย
แต่ก็ดูเหมือนจะดีแล้ว
คืออย่างนี้ ตอนนี้ผมรักษามา3 ปี
ครับ
หมอบอกว่าผมเนี่ยอาการเนี่ยมันเป็นมา20 ปี
อืม
3 ปีเนี่ยโอ้โหจะให้มันหายเลยเหรอผมมีเครื่องดึงคออยู่ที่บ้านนะครับ
คือเวลาจัดกระดูกนี่ก็คือต้องดึ
ต้องดึงด้วยแล้ว
งให้กระดูกของเราเนี่ย
นวดหลังด้วย
อ่า
แล้วตัวเองก็เป็นคนจับด้วยจับคอดึงบิด
จนทำเองเลยล่ะ
บางส่วนเนี่ยทำเองได้ที่บ้านก็คือเหมือนกับว่าเราทำเองที่บ้านเพื่อไม่ต้องไปหาหมอเพราะไปหาหมอก็เสียตังค์ทุกรอบ
ครับ อ่าอ่า
แกก็เหมือนว่า
ซื้ออุปกรณ์มาทำเองเลย
รวมทั้งเวลาหลังมีพังผืดเนี่ย เขาจะมีเครื่องนวดเพื่อเอาพังผืดออก
โอ้
มีอุปกรณ์ครบ
ครบหมดเลย
คือแบบไม่ต้องไปหาเวลาไปหาหมอเนี่ยเฉพาะเอามีปัญหา
รุนแรง
อย่างผมไปยุโรปกลับมาใช่ไหมครับ ผมรู้เลยว่าผมกลับมาวันที่19วันที่20ผมต้องไปหาละ
เพราะอะไรฮะ
ก็นั่งเครื่องนานเนี่ยฮะ
อ๋อ
นั่งเครื่องนานเปลี่ยนหมอน
อืม
ผมก็จะจองคิวหมอล่วงหน้าเลยว่าพอกลับมาปั๊บเนี่ยผมต้องไปแล้ว
คือชีวิตเนี่ยวนๆเวียนๆอยู่กับเรื่องของการจัดกระดูก
ใช่ครับ
เดินทางก็กลับมาเสร็จปุ๊บก็ต้องไปหาหมอเพื่อรักษา
ขับรถไปต่างจังหวัดไกลๆนะ
เล่นกีฬาก็ ไม่สะดวก
ว่ายน้ำว่ายน้ำโอเค
ว่ายน้ำพอได้
ว่ายน้ำพอได้วิ่งวิ่งห้ามเลย
วิ่งหมอห้ามเลย
ห้ามวิ่งที่แบบกระแทกกระแทกอะห้ามแต่ว่ายน้ำนี่ดีฮะว่ายน้ำเพราะว่ายน้ำมันช่วยพยุงกระดูก
โอ้ และไอ้อาการที่ปวด ปวดหลังจนอาเจียนแล้วหลับไปเลยอย่างเงี้ยยังเป็นอยู่ไหม
ครับ ปัจจุบันใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาทานอาหารเสริม ผมยังเป็นอยู่นะ
อืม
คือก็เขาอธิบายได้ว่ากระดูกเนี่ยมันจะมีเป็นอย่างนี้ใช่ไหมที่คอเนี่ย
อ่า มันจะมีโพรงข้างหลังเป็นแกนกลาง
เนี่ย คือมันจะต้องลอยอยู่อย่างนี้ใช่ไหมพอมันกระแทกอย่างนี้ปั๊บเนี่ย
ครับ
จะเกิดอาการปวดศีรษะ
อ๋อ คือโพรงในกระดูกสันหลังของเราเนี่ย
ถูกต้องครับ
มันจะเป็นโพรงของเส้นประสาทที่มันซ่อนอยู่
ใช่ครับ มันต้องลอยอยู่อย่างนี้
เออ ฮะ
เพราะฉะนั้นเวลาสมมตินะว่าผมไป
ครับ
คือผมรักษาจนกระทั่งรู้อาการว่าอาการเป็นจากอะไรสมมติว่าพอผมปวดหัวปั๊บเนี่ยผมรู้แล้วผมจะต้องนอนท่าไหน จะต้องเอาตัวประคบร้อน
เพื่อไปทางไหนยังไง
นอนท่าไหนเพื่อที่จะทำให้กระดูกเนี่ยที่มันไปแตะแล้วทำให้เราปวดหัวเนี่ยให้มันออกมา
โอ้โห
ผมรู้จนกระทั่งขนาดนี้
เออก็แสดงว่าชีวิตก็สามารถดำเนิน เรียกว่าเป็นไปตามธรรมชาติที่ตัวเองสามารถปรับได้
ใช่ครับใช่ครับ
แต่มันน่าจะไม่พึงพอใจนะ
อ่ามันรำคาญ
คือถ้าหายเลยอะดีกว่า
มันรำคาญไง
เออ
ก็เจอความจริงรู้จัก ดรพิเชษฐ์มานานนะฮะ
ครับ
ตั้งแต่ก่อนเข้าตลาด จนกระทั่งเข้าตลาดแล้วก็หายช่วงไปช่วงหนึ่ง
อืมอืม ครับ
จนกระทั่งมีนัดทานข้าวกัน ที่ร้านสมบูรณ์นะฮะ
เออ
ก็คุยเรื่องนี้ให้แกฟังแกบอกเฮ้ยเอานี้ไปเลย
ก็ได้ลองทาน
ลองทานดูครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ทาน
ทานสูตรสีอะไรฮะท่าน
สีชมพูฮะ
อ๋อทานสีชมพูก่อนเลยเออ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้ว
ก็พอทานไปปั๊บ ประมาณเดือนหนึ่งได้มั้งครับ
อืม
ดีขึ้นผมไปหาหมอซึ่งบางทีผมไม่มีอะไรนะว่างๆผมก็แวะไปหา
คือเรียกว่าคุ้นเคยแล้วล่ะ
คุ้นเคยคือผมไปผมไม่ต้องจองคิวเขารู้ว่าผมไปนี่มีปัญหาแน่ๆเขาจะถามเลยวันนี้อาเจียนมาไหม
อ่า อ่าฮะ โอ
ปวดหัว้มาหรือเปล่า
คือแพทย์ทั่วๆไป ก็เรียกว่า
แพทย์ทั่วๆไปก็หนึ่งคือให้
ไม่สามารถดูแลคุณธนพงศ์ได้อืม
ผมผ่าตัด ไม่แพทย์ทั่วไปผ่าตัด
อ๋อ
กินยา
วินิจฉัยแล้วว่าให้ผ่าตัดเลย
ผ่าตัดกินยาซึ่งผมไปหาหมอไคโรแพรคติกเนี่ยเชื่อไหมไม่ต้องกินยาเลยนะยาแก้ปวดก็ไม่ต้อง
อ่า
ถ้ามีอาการรุมๆตัวอุ่นๆร้อนๆเนี่ยบอกให้ทานน้ำเยอะ
ครับ ก็จะช่วยดีขึ้น
ก็เลยช่วยดีขึ้นเนี่ยฮะเสร็จแล้วก็ ประมาณเดือนหนึ่งผมก็ไม่ได้ไปแล้วก็พอไปเนี่ยผมไม่ต้องดึงคอ
อืม
แค่นวดกระดูกสันหลัง แล้วก็กระดูกไม่เคลื่อนละก็เคลื่อนนิดนึงก็เคลื่อนประมาณไม่ถึง1 เซน
ก็คือเรียกว่าหลังจากที่ทานบิมเข้าไป
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ผสมผสานกับการจัดกระดูกควบคู่กันไปด้วย
ตอนหลังไม่ต้องจัดละ
ตอนหลังไม่ต้องจัดเลยด้วย
ก็มันไม่เป็นไรนี่
ไม่ปวด
<laughs> มันก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่า มันจะปวดก็คือหนึ่งคือผมนอนผิดรูป
อ๋อ
ผมนอนผิดรูปหรือว่าเวลาผมนั่งดู
นั่งผิดท่า
นั่งแล้วผมหลับอย่างเงี้ย
อ่า
หรืออะไรก็ตามเนี่ยก็คือแบบ
มันก็จะทำให้มีอาการปวดมาอ๋อแต่คนธรรมดาทั่วไปก็เป็นอ่า
มันจะมีปัญหาเรื่องของคอ อ่า หรือเวลาผมไปเนี่ย เวลาผมไปหาหมอที่ไรเนี่ยเวลาคอผมบิดเนี่ยนะมันจะดังแบบก๊อกแก๊กคือเหมือนแบบคอมันไม่
ครับ
เหมือนกับกระดูกมันไม่อะไรนะ
อืม ไม่เข้ารูป
ไม่เข้ารูป
อืมมันไม่เข้าล็อกมันอะว่างั้นเออแต่พอบิมสีชมพูเข้าไปอาการปวดก็น้อยลง
แล้วมีปัญหา ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
เป็นบางครั้งบางคราวที่เกิดขึ้น
มันไม่ปวดมันแค่รู้สึกบางอาการ
อืม
ไม่กวนใจเหมือนก่อน
ครับ
แล้วก็ผมขับรถ ล่าสุดผมขับรถไปเขาใหญ่ไปกลับเนี่ยผมก็ต้องไปหาไม่ต้องไปหาหมอ
เดินทางไกลได้ละ
ได้เดินทางไกลได้
อ่าเป็นข่าวดีนะ
อ่า เป็นข่าวดีนะ
เป็นข่าวดี
เป็นข่าวดีแล้วผมก็แนะนำคนอื่นอุ้ยเยอะผมยัง
ครับ
เบาไอ้ที่อะไรนะที่เรื่องเบาหวานอ่ะ
ครับ
นะผมก็เอาไปลองให้ญาติๆใช้กันเขาก็โอเคนะฮะ
อืม แสดงว่าทุกวันนี้ก็ยังทานสูตรสีชมพูอยู่
ทานอยู่ทานอยู่ทานอยู่
วันละกี่เม็ดยังไงครับ
ผมจะ ไม่รู้นะคือ อาจารย์พิเชษฐ์แกก็บอกอีกแบบหนึ่งแต่ผมใช้วิธีของผมก็คือ
ศึกษาเองด้วย
ไม่ฮะคือเช้าเนี่ยผมตื่นประมาณ6 โมงเช้าผมทานก่อนเลย3 เม็ด
อ๋อเช้า3 เม็ดเลย
ใช่ครับแล้วก็ก่อนนอน3 เม็ดแค่นี้ครับ
ทุกวัน
ทุกวันครับ
โอ้โหค่อนข้างทานเยอะเหมือนกันนะ
ทานเยอะทานเยอะ
เออคือแสดงว่าอาการผิดรูปของเราค่อนข้างรุนแรงเหมือนอย่างที่หมอวินิจฉัยมา
ฮะ จะบอกว่ารุนแรงนะใช่ครับ เพราะว่ากระดูกมันผิดรูปมันผิดรูป
อืม ครับ
เราดูผลเอ็กซเรย์แล้วก็เข้าใจได้ครับ
อย่างอื่นมีผลข้างเคียงอะไรไหมครับ
ผลิตภัณฑ์ของบิมเนี่ยดีอยู่อย่างหนึ่งนะคือผมทานเนี่ยรู้จักคุณหมอครั้งแรกเนี่ย
ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอันเดียวนะฮะที่ผมทานแล้ว ไม่มีผลข้างเคียงไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย
อืม
คือต้องถามก่อนว่าผมเนี่ยทานอะไรมาบ้างเยอะนะครับ
เออแน่นอนเพราะปวดมานี่
คือผมเป็นคนใจง่าย เวลาผมไปเจอบูธอาหารเสริมที่ไหนเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเอาวันนั้นดีงั้นดีงี้
<laughs> อ่า ดีนะ ลองมาหมดแล้ว
เวลาสาวๆเขา
อืม
แนะนำมันนะซื้ออันนี้แถมอันนี้ซื้อนี้แถมนี่ผมก็จะซื้อ
ครับ
คือในบ้านเนี่ยมันเคยเต็มไปด้วยอาหารเสริมพวกนี้
เออ
กองอย่างนี้เลยนะ
อ่าฮะ
กว่าจะหมดนี่ล่อเข้าไป เป็นปีอะครับ
<laughs> แต่สุดท้าย
ผม มีน้ำมันตับปลาเนี่ยก็บอกใหญ่ๆเงี้ย
ครับ กินไม่หมด
กินไม่หมดหรอกครับผมว่าถือวันนี้ กินไปกินเม็ดทิ้งเม็ดกินทิ้งเม็ด10
เออ
เม็ดโอ้ยังหมดยากเลยฮะ
ยังไม่หมดเลยนะครับ
แล้วก็มีแฟน รายการที่ ซื้อมาฝากผมอีก
ครับ
เวลาเขาไปต่างประเทศก็ซื้ออาหารเสริมจากต่างประเทศมาฝากอะไรเงี้ยฮะ
อืมอืม
มันก็เยอะไปหมดไงแต่ว่าทุกอย่างเวลา ทานเข้าไปเนี่ยครั้งแรก ผมจะร้อนใน มันจะเป็นอาการที่หมายว่า
ร่างกายมันมีปฏิกิริยา
ร่างกายมันปรับ มีปฏิกิริยาแต่บิมไม่มี
อืม ไม่มีอะไรเลย
ครับ
เออ
นะฮะ
มีแต่ผลดีต่อสุขภาพ
ตอนนั้นผมไม่รู้สึกอะไรว่ามันดีอะไรยังไงไง เพราะว่าร่างกายเราปกติ
ครับ
คือผมเป็นคนออกกำลังกาย
อืมอืม
แล้วก็เป็นคนที่แบบ ไม่ให้ชีวิตมัน
ว่างเปล่าเลยล่ะ
ไม่ให้ชีวิตมันเศร้าอ่ะเอาง่ายๆ
<laughs> สุดท้ายแล้วทุกวันนี้ใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ใช้ชีวิตตามปกติเดินทางไกลได้
เดินทางไกลได้ ออกกำลังแบบเบาๆได้
ว่ายน้ำโอเคแล้วก็จักรยานผมขี่จักรยานด้วย
อ่า อ่า
จักรยาน
อย่างน้อยก็ได้สองกิจกรรมแล้วล่ะ
ได้2กิจกรรมก็เยอะแล้วนะ2กิจกรรม
ครับ ใช่แล้วนะครับทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพได้
นะครับ แต่ต้องยอมรับจริงนะครับเพราะว่าผมก็ไม่คิด
ครับ
นะไม่คิดว่าจะมี อะไรที่มันทำได้เพราะแกบอกว่าหมอทางไคโรแพรคติกบอกว่าผมอย่างน้อยก็ต้องไม่ต่ำกว่า5 ปีนะ
อืมนะฮะ
ฮะในช่วงนี้ผมก็จะไปเฉพาะ ช่วงที่จำเป็นหรือจะไปเฉพาะแบบ ไปคุยว่าอาการมันดีขึ้นขนาดไหน
อืม
เพราะจริงๆแล้วถ้าตามหลักจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเวลาเรารักษาเนี่ยนะ เราก็จะต้อง ร่างกายเนี่ยมันจะต้องสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยมาอุ้มกระดูกที่มันเกิดการเคลื่อนตัว
มาใช่ ครับ
อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์
อ่า
มันไม่ได้อะไร
ศึกษาได้
แต่คราวนี้อย่าง อาจารย์พิเชษแกก็บอกว่า ตัวนี้แหละมันก็ได้ช่วยที่จะทำให้ร่างกายมันสร้าง เร็วขึ้น
อืม
ตรงนี้
มันก็ลดการอักเสบไง
เป็นสิ่ง ใช่ครับ
อาการเจ็บป่วยก็จะหายไป
แต่ผมไม่คุยกับหมอนะ
ครับ
เขาผมก็มีน้องๆที่เล่นหุ้นด้วยกันเนี่ยก็เป็นหมออยู่ศิริราชหมอกระดูกอะไรเงี้ยเขาเข้าใจได้นะ
อืม
เขาเข้าใจในตัวผลิตภัณฑ์เขาเข้าใจอะไร
หลักการของมัน
หลักการทำงานของมันนะครับเขาเข้าใจ
อ่า ครับและนี่ก็คือความมหัศจรรย์ของ <laughs> วัตถุดิบของไทยเรานี่แหละมังคุดงาดำถั่วเหลืองบัวบกนะครับซึ่งก็ล้วนแต่หารับประทานได้แต่วันนี้เรานำมาสกัดในรูปของผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารเสริมนะครับแล้วก็เลือกแต่ของดีๆมาเพื่อของการดูแลสุขภาพนั่นเองครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณธนพงศ์มากเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ใช่ใช่ ครับผม